สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวขอนแก่นพากินสิพากิน ตำซั่วหมึกลวกจ้ะ ตำซั่วหมึกลวกยั่วๆค่ะเผ็ดๆนัวๆจ้าก่อนอื่นนะจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวขอนแก่นนำแน่เด้อจ้าเพราะเป็นกำลังใจให้กันจ้าพร้อมแล้วเราก็มาลงมือกินกันเลยนะจ้า มาจ้ะมาแซ่บนำกันพี่น้อง นะขนมเส้น เส้นยาวดีดี ข้าวเช้าเด้อนี่พี่น้อง แซ่บมันนัวน้ำกันนะจ้า แตงกวาญี่ปุ่นจ้ะ หวานกรอบ ขออภัยแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้แสงไม่ค่อยพอปานใดจ้ะ ไฟดับพี่น้อง ฝนตกไฟดับ เตรียมของไว้หมดแล้วแม่ไฟดับแม่ ใจอยากหัว แต่ว่าสปิริตแรงกล้า ใส่ไฟสาย ใส่ไฟฉายส่องหน้า แซ่บมันนัวน้ำกันเด้อพี่น้อง ทางบ้าน พ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดเนาะจ้ะ ฝนตกกันบ่ ตกห้าง มื้อนี้ก็ กลับมาพัทยาแล้วเด้อพี่น้อง บ่ได้อยู่ขอนแก่นน่ะ ตำซั่วก็แซ่บแซ่บ ปลาแดกนัว หมึกกรอบๆ หมึกหวานๆกรอบ กลับมานวดน้ำกันเลยจ้า เช้าตื่นแต่เช้า ตลาด ซื้อหมึก ซื้อหมึกซื้อปู อยู่ใกล้ทะเลก็ได้กินแต่ของทะเลแล้วพี่น้อง พุดา เสียงฟ้าฮ้อง ฟ้าเสียงฝน ไปทางไหนมาทางใดก็ระมัดระวังกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้ก็ พายุฤดูร้อน ยังข่าวว่าเขาหลายมืออยู่ เอาละจ้าพี่น้องมื้อนี้ก่อนสิไปจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวขอนแก่นนำเด้อจ้าลำลำรวยๆสุขุสุขคนอยู่ดีมีแห้งนะจ้าสวัสดีจ้า